ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพแบกยิ่งครับ เมื่อนี้ก็พบกับผมคือเก่าแล้วครับกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ มาแนะนำวิธีการเผาไม้ มื้อนี้ก็ จนค่ำแล้วพี่น้อง ก็ร่อนถ่านแล้วก็ หาตัดไม้มาเผาให้มันพอเตาที่ มันเหลือนี่ครับ ก็คิดว่า บ่พอก็เหลือหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวอี ถ่ายเบิ่งนะพี่น้องได้ว่าไม้ผมตัดมาประมาณใด เดี๋ยวสลับหน้ากล้องแป๊บหนึ่งครับ ครับก็นี่แหละครับไม้ครับ นี่ก็พวกท่อนใหญ่ครับ ก็ร่วมกันหลายไม้ครับนี่ไม้มะขามตัดมามังหันเลยครับนี่ เพิ่งตัดมาเลยครับนี่ แล้วก็มะขามเทศ ตัดมาว่านครับมะขามเทศ แล้วก็ ตัวนี้ผักกระถินครับกระถิน ผักเกษตรเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมถามเจ้าเราเป็น ไม้ท่อนครับเจ้าเรียกไม้ท่อนแถวนี้เจ้าเรียกไม้ท่อน ก็ง่ายยากดีนะครับ ร่อนถ่านตัวนี้นะครับ คลิปก้อนหน้านี่ก็สิเป็นการเก็บถ่านตัวนี้นะครับจังสิเป็นคลิปนี้ต่อออกมาครับ ก็เผาเตาสังกะสีครับ พี่น้องเขามาเมืองใหม่ท่านได้จักก็ว่าเผาเตาหยังก็นี่นะครับเตาสังกะสี ก็เลี้ยงสิแล้วก็เอาไม้เลี้ยงยาวไปเลยครับ คลิปนี้สิไปถ่ายเมืองตอนเลี้ยงนะพี่น้อง ก็ถ่ายเมืองช่วง เรียบร้อยแล้วก็ช่วงดับช่วงกอกไปเลย เพราะว่าคลิปนี้ที่เฮ็ดให้พี่น้องเมืองว่า ไม้ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมตัดมานี่ ถ้าเล่งแกมา ที่ได้มันจากถุง พี่น้องที่เขามาเมืองใหม่ก็ท่านได้รู้ว่าเผาจังใดก็ คอมเมนต์มาถามนะครับเด้อ ฝากกดติดตามน้ำแน่แล้วก็ ขันยังว่าท่านได้เข้าใจ กับเมืองในคลิปเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อ เมืองในคลิปเก่าๆได้ว่าผมเผาไว้หลายคลิปแล้วครับ คลิปนี้สิบ่ได้ละเอียดปานใดก็สิ ให้เบิ่งว่าไม้ประมาณนี้แหละครับนี่ สิได้จักถุงแค่นั้นแหละครับคลิปนี้ สิตั้งเตาลงนี่แล้วก็จุดเลย เตาที่แล้วนี่ ได้หกสิบเก้าถุงครับเตานี้ ต่อจากเตาที่แล้ว น่าจะบ่ถึงหกสิบเก้าครับเพราะว่ามันเตาน้อยลงครับ แต่เตานี่สิได้จักถุงผมก็บ่ทันได้ ต้องลงเตาเหมือนกันครับพี่น้องว่ามันได้ประมาณใดจังสิพอกาได้ นี่ครับแกบก็เอามาแล้วครับ เตรียมตัวเผาอย่างเดียวครับ ว่าลงเตาแล้ว เลี้ยงให้มันแล้วครับมื้อนี้มันค่ำแล้วพี่น้องห้าโมงกว่าแล้วครับนี่ แต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดมันแล้วแล้วก็สิ มีเวลาให้ถ่ายมึงครับบ่มีเวลาก็สิ ตัดไปช่วงพุ่นเลยครับ ช่วงดับถ่านแล้วก็ช่วงดูแลเตาครับว่าต้องดูแลจั่งใด ให้พี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า ช่องผมพอ มีประโยชน์แก่พี่น้องก็ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันช่วงพุ่นเลยครับ ช่วงสิดับเตาช่วงสิเมืองเตาเลยครับ ผมสิขอเวลาเลี้ยงเตาตัวนี้จะข้าวกันครับ มันสิค่ำก่อนครับ ครับก็พ้อกันอีกยามเช้าเลยครับ เพราะว่ามื้อวานนี่ ค่ำเลยพี่น้อง มืดตึ๊บเลย ถ่ายบ่ได้นะครับบ่เห็นหงจุดเตาแบบมืดๆเลยครับ ก็จุดมื้อคืนนี่ครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนี่นะครับทุ่มกว่าๆ ก็ลักษณะนี้นะครับ ที่นี่จุดแล้ว ไฟก็ มื้อคืนออกก็มึงแบบมันถิ่มไว้เด้ครับเก่าก็มึงอยู่ ไฟก็แล่นฮอดพี่แล้วผมก็เอาแกบ แล่นฮอดพี่แล้วครับไฟ ผมเอาแกบลงอีกเทื่อนึงครับนี่ ลงเทื่อนี้แล้วปุ๊บ ผมก็สิเอา ดินตัวนี้ขึ้นเลยครับที่นี่ ดินตัวนี้ขึ้นก็คือ พ่อครับ แกบ อีกสองถุงก็ไว้ถ้าเติมครับ เติมคล้ายๆว่าตรงใดทะลุลงไปนะครับ บ่ต้องเอาดินนี่ใส่ครับเอาแกบนะครับขึ้นใส่ก่อนครับ เพื่อให้มันไหม้ดีครับ มันไหม้ท่อนใหญ่หลายครับผมเลยบ่ค่อยเอาดินขึ้น แล้วก็เป็นไม้สดนำครับเลยเอาแกบใส่หลาย เพื่อให้มันไหม้ดีกว่าเก่าครับ เดี๋ยวสิเอา ดินขึ้นเลยพี่น้อง จังถ้าเบิ่งยามผมเอาดินขึ้นว่ามันเป็นลักษณะใด ครับก็ถือว่าโอเคครับก็เอาดินขึ้นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เอาดินขึ้น พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าหลายๆคลิปผมบ่เคยบอกเทื่อ ผมลืมครับมีคลิปนี้ครับสิบอกฟังว่า เอาขึ้นแล้วก็ผมเอาน้ำพรมอีกทีหนึ่งครับ พรมไว้ครับพรมดินที่เอาขึ้นมานี่ครับ เพื่อเป็นการรี่ไฟครับ ถ้าเป็นพวกเตาอบเตาหยังก็ เตาดินก็คือการผ่อนไฟครับปิดหน้าเตาลงจักหน่อยนะครับ ตัวนี้คือกันครับ เอาขึ้นมาปิดข้างบนไว้ เพื่อบังคับ ให้ควันออก หน่อยครับออกแต่ปล่อง เพื่อให้ไหม้มันอบ ไหม้มันอบแล้วก็ สิออกมาเป็นถ่านก้อนงามครับ ครับปล่อยให้มัน ไหม้ไปเรื่อยยาวๆเลย มันสิมุนครับส่วนมาก นี่ครับ ก็ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งได้อพี่น้องเด้อเอาไปเฮ็ดได้แต่ว่า ถ้าบ่มีท่อน่ะคันเอาขึ้นมาจั่งซี้ปิดไว้ น้ำหดบ่ได้พี่น้องมันสิดับ ต้องมีท่อครับต้องมีท่อคือของผมนี่ จั่งหดน้ำลงได้เพราะว่าให้ มันมีรูอากาศออกครับ ให้ควันออกท่อได้ครับจั่งหดน้ำได้ คันบ่มีท่อบ่ต้องหดน้ำพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งถ่านกันครับนี่ครับ ถ่านให้ออกมาเป็นก้อนงามครับ นี่ครับถ่าน ถ่านก็เป็นก้อนงามครับถ้าเฮาหรี่ไฟครับ ถ้าบ่หรี่ไฟมันสิหมุนครับ สังเกตถ่านผมนะครับ ครับก้อนก็ลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ย ถือว่าใหญ่ครับ ก็ประมาณนี้ครับมือ เห็นนะพี่น้องเนาะนี่ครับ ก็ถือว่าก้อนใหญ่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ต้องหรี่ไฟครับ ก็เอาน้ำขึ้นพรมคือผมบอกนะครับ เดี๋ยวจังทำเมืองช่วงผมว่าเมืองเตาอีกทีนึงหรือว่าช่วง ไอ้ ดับเลยเด้อพี่น้องเด้อ จังมาเมืองอีกครับ ครับหลังจากดับแล้ว ช่วงดับช่วง ร่อนผมก็บ่ได้ถ่ายเมืองนะครับเด้อ ก็มาช่วงกรอกถุงเลยเดี๋ยวผมสิกรอกถุงแล้ว นับถุงเลยพี่น้องว่าได้จักถุง เพราะว่าบ่มีเวลาไหมพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายมันคัก ทั้งพี่น้องก็พอรู้แล้วครับว่าเฮ็ดจั่งใดกัน พี่น้องคนใดท่านได้รู้ก็ฝาก ฝากเขาให้เบิ่งในคลิปเก่าๆก็ได้เด้อครับเด้อ เขาเบิ่งว่าร่อนจั่งใดแล้วดับเตาจั่งใด คลิปนี้ก็สิ กรอกถุงเลยครับสิบ่ได้นั่นให้เบิ่งดอกพี่น้องก็สิ กรอกเลยแล้วก็จังถ้านับถุงทีเดียวนะครับว่าได้จักถุงก็ได้ส่ำนี้ครับสามผืนก็บ่ได้หลายครับเตานี่ ก็จังเจอกันช่วงนับถุงเลยครับ ครับก็กรอกแล้วครับค่ำพอดีพี่น้องมันตะเว้นหลับไปแล้ว ก็ได้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ สี่สิบแปดถุง สี่สิบแปดถุงก็เป็นเงินหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท ฝากไว้ตามนะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเมืองใหม่ แล้วก็ นี่ครับ คลิปต่อไปเตานี่นะครับ เตานี้ ผมใส่ไม้แห้งแห้งเมื่อสามปีพี่น้องก็จะตัดไปสามปีแล้ว แล้วก็ไม้สดตัดมามือเดียวครับ แล้วก็ที่ ไม้บ่หมดจากเตานี่นะครับ ก็ เอาลงน้ำกันหมดเลยครับ มีเทคนิคการเผาพี่น้อง ผู้ใดอยากเมืองผู้ใดอยากรู้จักเทคนิคในการเผาไม้แห้งกับไม้สดร่วมกัน แบบแห้งแบบ แปรผุเลยพี่น้อง อยู่ในเตานี่นะครับกับไม้สดที่ตัดมามือเดียว ก็กดติดตามไปได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปต่อไปที่ลงเตานี้เมืองครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องผมจะเอาถ่านไปส่งเขาเจ้าเลยแล้วก็ ลาสำนีพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ